พอลงเครื่องนอนได้คืนหนึ่งก็มาที่พัทยาเลยค่ะ
Yes.
ดิ่งลงมาสวนทุเรียนเลยค่ะสวนผลไม้ มาที่ตลาดผลไม้เลยค่ะ ดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง ของโปรดเลยทั้งนั้นเลย
อุ้ยหน่อไม้ด้วยอ่ะ ว้าว ก้านยาว
ลงไปก็ไม่อยู่แล้วมันกระจายไป
ลองเอา
นกเขาเยอะนะ
อุ้ย ลอง
ลงมาหาเขาเอากุ้งวางไว้ดีว่านกจะมากินทุกวันนะ
เหรอเอาอะไรนะ
นก
ลองกอง ชิม เอ้า นกไก่นา ทุเรียนค่ะมาสวนทุเรียนแต่มีแต่ต้นค่ะ กล้วยก็มี
แก่ไหมไม่แก่ก็เอาไปเลย ดูว่ามันสุกมันสุกนะ นู่นทางนู่น
เหรอ หูดกมากเลย ข้างบนเต็มเลยแต่มองไม่เห็น ใหญ่เนาะ เวลา
เอาไงเอามีดไปตัดไหมหรือว่าจะ
ป๊าป๊าโปโซ
เยอะเยอะเดี๋ยว
มอแมนมอแมน อุ้ย ยุงกัด ต้นนี้ดกมากเลยแต่ยังไม่สุก เดี๋ยวจะขยายดูใกล้ๆ ถือว่าดกอยู่นะ เต็มเลย ดูสิ มันยังไม่แก่ ก็บ เฮ้ย มาเก็บมังคุดกินสดๆเลย นี่อีก อุ้ย พอได้กินอยู่นี่ อุ้ย แบบนี้เก็บไปบ่ม ตะขอได้ นั่น เก็บผิด ฮอดถืออันอ่อนพร้อม ลิงขึ้นต้นไม้พี่น้อง จ๊ะเอ๋ กัสปีก
เงาะปลายฤดูมาทีหลังเขาเกือบจะไม่ได้กิน แต่ก็ยังดี มีให้เล็มนิดหน่อย โอ้ พี่น้องมาทะเลทั้งทีฝนดันตก น้ำก็ไม่ได้เล่น มองอะไรก็ไม่เห็น นี่ก็เอาเนาะ นี่ก็เอา แล้วมาเห็นบ้านเราแค่นี้ก็พอ ได้เวลากลับประเทศสุรินทร์แล้วนะคะ กลับสุรินทร์บ้านเรา ไปเจอกันที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ เขตอะไร